ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวอำลาตำแหน่งผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพังงาพร้อมกล่าวคำอำลาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2553 ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพังงาได้จัดให้มีพิธีกล่าวอำลาตำแหน่งผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพังงาโดยนายเยี่ยมสุริยาพาลุสุขผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพังงาเข้าร่วม โดยภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวคำอำลาตำแหน่งผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพร้อมกล่าวขอบคุณและกล่าวคำอำลาผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพังงาที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่มาตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง
ซึ่งตอนนั้น
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้ฝากให้ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพังงาทุกคนน้อมนำเอาพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องคุณธรรมความรู้รักสามัคคีและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเผยแพร่ให้ประชาชนชาวจังหวัดพังงานำไปปฏิบัติเพื่อปลุกจิตสำนึกความจงรักภักดีและรวมพลังสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนต่อไป นอกจากนี้นางดารุณีพาลุสุขนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาได้มอบถุงยังชีพพร้อมมอบเงินสนับสนุนให้แก่กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพังงาเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาท
ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า